อนาคตของชาติไม่รู้อยู่ที่ใคร แต่อนาคตของใจอยู่ที่เธอค่ะ <laughs> วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอนาคตหรืออนาคตอันไกลโดยใช้คำว่า around the corner และ be about to ค่ะสองอันนี้นะคะเมื่อนำไปใช้แล้วจะทำให้การพูดของเราฟังดูเป็นฝอมากขึ้นอีกหนึ่งระดับเลยค่ะ ไปฟังกันเลยใน Learning English with KruNid ค่ะ ก่อนที่จะเริ่มอย่าลืมกด like กด share กด subscribe นะคะ อย่างที่บอกไปค่ะคำว่า around the corner แล้วก็ be about to ถ้าเราเอามาลองใช้นะคะ เวลาที่เราพูดถึงอนาคตจะทำให้ฟังดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนั่นเองค่ะ เพราะว่าฝอใช้คำนี้บ่อยมากเวลาพูดถึงเรื่องอะไรที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับอันแรกค่ะ around the corner คำนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับหัวมุมหรืออะไรซ่อนอยู่ในหัวมุมนะคะ แต่ว่าถ้าเราใช้ประโยคที่พูดถึงในอนาคต แล้วใส่ around the corner เข้าไป มันจะให้ความหมายถึงอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้น เหตุการณ์ที่กำลังจะมีแนวโน้มว่ากำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ค่ะ อย่างเช่นเทศกาลอะไรที่เป็นงานของเรา หรืออะไรที่เรากำลังแบบตื่นเต้นรอมันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างเช่นเทศกาลคริสต์มาสสงกรานต์ปีใหม่ หรืองานแต่งงาน งานบวชอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เวลาใช้นะคะ วางไว้หลังประโยคเลยค่ะ ก็จะให้ความหมายว่ากำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ Christmas is around the corner and everyone in town is so excited about it. Christmas is around the corner and everyone in town is so excited. อย่างประโยคนี้ค่ะ Christmas กำลังจะถึงแล้วและทุกคนในเมืองก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ Christmas is around the corner ประโยคนี้ให้ความหมายว่า Christmas กำลังใกล้จะมาถึงแล้วนั่นเองค่ะ ใช้ง่ายแบบนี้เลยค่ะ ใช่ เติมไปแค่นี้เลยค่ะ ก็ให้ความหมายว่ากำลังจะมาถึงแล้วนั่นเองค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ Summer is around the corner as the weather in Thailand is getting hotter. Summer is around the corner as the weather in Thailand is getting hotter. หน้าร้อนกำลังจะใกล้เข้ามาแล้ว เพราะว่าอากาศในประเทศไทยมันร้อนขึ้นร้อนขึ้นนั่นเองนะคะ อย่างประโยคนี้เหมือนกันค่ะ Summer is around the corner ก็คือฤดูร้อนกำลังใกล้เข้ามาแล้วนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายมากๆเลย อันต่อมาค่ะ be about to be about to อันนี้นะคะ เวลาที่เราใช้เราจะแบ่งเป็น2ภาคค่ะ ภาคปัจจุบันนะคะ เราจะใช้คู่กับ is am are ตรง be นี่แหละค่ะ เราจะแทนด้วย is am are ให้เข้ากับประธานนะคะ ส่วนอีกอันค่ะ เราใช้คู่กับ was were เมื่อพูดถึงเหตุการณ์ที่กำลังจะทำในอดีตนะคะ เดี๋ยวเราเก็บส่วนนี้เอาไว้ทีหลังก่อนนะคะสำหรับ be about to ที่ใช้ใน is am are นะคะ เราจะพูดถึงเหตุการณ์ที่เรากำลังจะทำสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Oh, you here? I am about to call you. Oh, you here? I am about to call you. อ้าวมาแล้วเหรอ เนี่ยกำลังจะโทรหาพอดี เห็นไหมคะ ประโยคนี้นิดว่าจะโทรหาเพื่อนเพราะเพื่อนยังไม่มาตามเวลานัดสักทีก็เลยบอกเพื่อนว่าอ้าวกำลังจะโทรหาพอดี เห็นไหมคะ ใช้ง่ายๆแบบนี้เลยว่า I am about to call you to ตรงนี้แล้วก็ตามด้วย verb หนึ่งที่ไม่เติมอะไรเลยค่ะ ทีนี้อีกอันนึงค่ะ พูดถึงเรื่องอดีตนะคะ อันนี้ถ้าเราต้องการเล่าให้ฟังค่ะถึงเรื่องอดีตในสิ่งที่ตอนนั้นเนี่ยเรากำลังจะทำอะไรสักอย่าง เราก็ใช้ was หรือ were แล้วก็ about to บวก verb ช่องที่ 1 นะคะ เพื่อพูดถึงเหตุการณ์ที่กำลังจะทำในอดีต ยกตัวอย่างเช่น My friends and I were about to go out when it started raining yesterday. My friends and I were about to go out when it started raining yesterday. อย่างประโยคนี้ค่ะ My friends and I were about to go out when it started raining yesterday. พูดถึงเหตุการณ์ในอดีตค่ะว่าเมื่อวานนี้เอ้ากำลังจะออกไปจากบ้านเลยค่ะ แล้วฝนก็ตกก็คือกำลังจะออกแล้ว เราพูดถึงอดีตแล้วก็ประธานหลายคน my friends and I ใช่ไหมคะ จึงใช้ were นั่นเองค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ My cat came back when I was about to look for him. My cat came back when I was about to look for him. ตรงนี้นะคะก็คือนิดเนี่ยหาแมวไม่เจอ ก็เลยกำลังจะออกไปตามหาแล้ว แต่ว่าแมวกลับมาพอดี เห็นไหมคะ ตรงนี้ประธานเป็น I คนเดียว เราก็เลยใช้ I was about to นั่นเองนะคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะทุกคนทั้ง around the corner แล้วก็ be about to นั่นเองนะคะ ถ้าลองเอาไปปรับใช้ในวิธีการพูดถึงเรื่องอนาคต ก็จะทำให้ฟังดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ หวังว่าจะชอบกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ